สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ทำหน้าที่ดูแลงานด้านชลประทานในพื้นที่ โดยมีเขื่อนแม่กลอง เป็นหัวใจหลักของพี่น้องในพื้นที่ลุ่มแม่กลอง เป็นแหล่งน้ำที่สำคัญที่เคยพลิกฟื้นชีวิตของผู้คน จากอดีตที่เคยเป็นพื้นที่แห้งแล้ง เกษตรกรพบเจอกับความยากลำบาก ให้กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนมีน้ำใช้ตลอดปี
ฝนไม่ตกตามฤดูกาลไงครับงัวมอก็ตายหมดเพราะมันไม่มีหญ้ากินไงเมื่อก่อนไม่มีคลองไม่มีคูอ่ะมันก็ธรรมชาตินะครับปัจจุบันมีเขื่อนก็เหมือนเขาก็กักน้ำไว้ให้ชาวไร่ชาวนาก็ทำกินไงครับก็ตอนนี้เขาก็ดูแปลงนาที่พร้อมเขาก็ส่งไปปริมาตรเท่าที่เขาระบุไว้ครับโอ้ดีใจดีครับอยากได้น้ำไงเพราะมันแรงมากครับทำไร่ทำนาทำอะไรจะทำอะไรก็ได้ดีขึ้นครับถ้าไม่มีน้ำก็แย่กันหมดนะครับ
โดยเขื่อนแม่กลองตั้งอยู่บนแม่น้ำแม่กลอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี มีลักษณะเป็นเขื่อนทดน้ำ ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตขนานนามว่า เขื่อนวชิราลงกรณ์ ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า เปลี่ยนเป็นชื่อเขื่อนแม่กลอง โครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลอง ภายใต้ชื่อโครงการแม่กลองใหญ่ แหล่งน้ำต้นทุนที่สำคัญ ประกอบด้วยเขื่อนศรีนครินทร์และเขื่อนวชิราลงกรณ์ โดยใช้เขื่อนแม่กลองทำหน้าที่ยกระดับน้ำเข้าคลองชลประทาน เพื่อส่งน้ำให้แก่พื้นที่เพาะปลูก ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของแม่น้ำแม่กลอง ครอบคลุมกว่า สองจุดสามสี่ ล้านไร่ โดยมีโครงการชลประทาน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา และโครงการก่อสร้าง ดูแลทั้งด้านพัฒนาแหล่งน้ำ บริหารจัดการน้ำ การแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำ ในครอบคลุมพื้นที่ สี่ จังหวัด ได้แก่ กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และบางส่วนของจังหวัดสุพรรณบุรี สมุทรสาคร และเพชรบุรี เพื่อให้ประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้มีน้ำใช้ โดยมีกิจกรรมการใช้น้ำหลักได้แก่ การผลิตน้ำประปาสำหรับอุปโภคบริโภค การใช้ในภาคเกษตรกรรม การหล่อเลี้ยงลำน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ และการผันน้ำเพื่อช่วยเหลือลุ่มน้ำท่าจีน
ก็คือมันได้น้ำนะคะน้ำพืชผลก็ได้ผลผลิตดี ถ้าได้น้ำตลอดไม่ขาดสายนะเขามีคลองชลประทานส่งเข้าไป แต่ว่ามันจะเป็นลำดับอาทิตย์หนึ่งจะได้กี่ครั้งตามเนื้อที่เราก็ปล่อยน้ำเข้าที่เราปลูกอ้อยนะคะเข้าไปตามร่องตามอะไรเงี้ยมันก็จะได้ผลผลิตดี อ้อยก็จะงาม น้ำมีความสำคัญ ถ้าได้ก็ผลผลิตก็ดีตลอด
เขื่อนแม่กลอง ภายใต้การบริหารจัดการโดยสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นอกจากจะทำหน้าที่เป็นแหล่งน้ำสำหรับเกษตรกรแล้ว ยังช่วยป้องกันน้ำท่วม ช่วยเหลือน้ำแล้ง ผลักดันน้ำเค็ม ผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก รวมถึงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเป็นแหล่งน้ำดิบในการผลิตน้ำประปา จึงสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม จะมุ่งมั่นพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนในพื้นที่ ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างความมั่นคงทางน้ำให้สมบูรณ์และยั่งยืน ตามปณิธานและพันธกิจที่กรมชลประทานได้ตั้งไว้ตลอดมาและจะตลอดไป